สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับมาอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาบอกน้องๆเลยนะครับ วันนี้ เม้นชื่อเล่นมาเลยนะครับ ชื่อเล่นนะฮะของทุกท่านเลยนะครับ ของทุกท่านน้องๆนะครับ ก็เม้นมานะครับ เดี๋ยวพี่จะ สุ่มแจกให้กับน้องๆนะครับ อย่าเม้นเบอร์นะครับ เม้นชื่อนะครับ ถ้าใครนะครับอยากได้เงินนะฮะก็เม้นชื่อมาโอเคไหมครับชื่อเล่นของเรานะครับ ส่งมาให้พี่นะครับ แล้วก็พี่จะเลือกนะฮะแจกเงินให้กับน้องๆนะครับ โอเคไหมครับ ถ้าโอเคแล้วก็ไปคอมเมนต์เลยนะครับ ชื่อเล่นเท่านั้นนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ อย่าไปเม้นเบอร์นะครับ โอเคไหมครับ เพราะว่า YouTube เขาจะตัดออกนะครับ โอเค นะครับ เพราะว่าคอมเมนต์ของเราเนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะว่ามีคนเข้ามาเล่นกับพี่เยอะมากนะครับ ก็เพราะว่าพี่แจกเงินจริงๆไง ก็มีน้องๆเข้ามาเล่นกันเยอะนะครับ ก็ถ้าอยากได้เงินนะครับ ก็คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปที่ เรา แจกเงินต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะแจกเงินให้กับคนที่คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มานะครับตามที่พี่บอกเลย เดี๋ยวพี่ไปแจกให้นะครับผม แล้วก็พี่จะสุ่มแจกนะครับ โอเคไหมครับน้องๆนะครับ โอเคก็คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยว ผู้ติดตามนะฮะก็ ถ้าใครเข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ เพราะว่าช่องพี่เนี่ยเป็นช่องที่แจกเงินนะฮะแจกเงินนะคือความจริงนะแจกจริง ๆ เลยนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าช่วงนี้พี่รู้ดีนะครับว่าน้องๆครับต้องการเงินนะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็พี่มีทุนในการแจกด้วยนะครับ น้องๆ ติดตามพี่เอาไว้เลยรวยแน่นอนนะครับ โอเค ไปคอมเมนต์ตามที่พี่บอกเลยนะครับ อย่าลืมนะฮะติดตามพี่ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเงินนะฮะเงินซื้อของนะครับ โอเค เงินเยอะแยะนะครับ ปั๊บ